สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องอีกหนึ่งคลิปนะครับ เรามาดูกันว่า กล่องนี้มันมีอะไรอยู่ข้างใน อันนี้ก็ให้น้องๆที่บริษัทเขาสั่งซื้อให้นะครับ เป็น แบตเตอเลี่ยน นะ เพราะว่าของเก่าที่ใช้อยู่มันเสียละ เสียไปนานแล้วมันไม่ได้ใช้ ก็สรุปว่าตอนนี้ไม่มีแบตเตอเลี่ยนตัดผมนะครับ ก็เลยให้น้องๆที่บริษัทเขาสั่งให้ เขาบอกว่าเขาใช้แล้วมันดี ก็เลยลองให้เขาสั่งดูนะครับ มา มาดูกัน ว้าว กล่องเล็กนะครับ กล่องเล็กดูเปิดฝามาไม่ได้ห่อบับเบิ้ลไม่ได้ห่ออะไรให้นะครับ ก็เปิดฝา ฝาไม่ได้ปิด นะ ถ้าเราคิด ไปในแง่มุมที่ดีก็เขาเปิดฝาแล้วก็เอาสินค้าออกมาทดลองให้เราดูนะว่าสินค้าใช้ได้ไหม เขาอาจจะลืมปิดนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น คุณผู้ชมรู้ไหมว่า แบตเตอเลี่ยนตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ถูกมาก นะครับ ต้องยอมรับว่าถูกมาก นี่เราแกะออกมาดูแล้วว่ามันได้อะไรมั่ง ก็มีอุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์ รองผม เออ นี่ นี่เป็นอุปกรณ์รองผม สั้นยาวว่าเบอร์ไหน แล้วก็ที่ชาร์จเขาจะเป็น Type C นะ เป็น Type C นี่ก็น้ำมัน อ้าว หายไปไหนแล้วแบตเตอเลี่ยน อ๋อ อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ นึกว่าไม่มีแบตเตอเลี่ยน นึกว่ามีแต่ อุปกรณ์ เล็กมากเลยครับ เล็กมาก ก็โอเคนะ เล็กมาก แต่เห็นน้องเขาบอกว่ามันใช้ดี เขาก็เลยสั่งมาให้ เดี๋ยวเราก็จะลองใช้ดูว่า มันจะดีตามที่น้องเขาใช้ไหม ก็เอายี่ห้อเดียวกันที่เขาสั่งที่เขาใช้อยู่นะ เขาก็สั่งมาให้ยี่ห้อนี้ เล็กครับ เล็กกระทัดรัด ทัดรัดดีมาก นี่กดปุ่มตรงนี้ ปิดเปิด นี่แบตน่าจะหมดนะ เราต้องชาร์จแบต เพราะปกติผมจะใช้แบตเตอเลี่ยนอีกแบบหนึ่งนะ แบบที่ ร้านตัดผมเขา ตัดกัน ก็จะใช้แบตเตอเลี่ยนรุ่นนั้น แต่พอดีมันเสีย ก็เลยต้องหาแบตเตอเลี่ยนใหม่มาใช้ เราต้องมีแบตเตอรี่ติดตัวไว้นะ เพราะว่า จริงๆแล้ว ผมไม่เข้าร้านตัดผมนานแล้วนะ เกือบจะสิบปีละ ก็ตัดเอง ตัดเองทำเองก็ไม่ได้เข้าร้านตัดผมมานานละ สรุปว่าร้านตัดผมไม่ได้กระตังเรา ก็จะตัดเองตลอด ไม่ต้องมีทรงครับ แบตเตอรี่มาก็ไถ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 เลย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยว ตัดดูแล้วจะรีวิวมาให้ เพื่อนๆได้รับชมดูว่ามันดีไหม มันโอเคไหม แต่ว่ามันก็ ไม่แพงนะ เพื่อนๆไม่แพง แปดสิบเก้าบาทรวมส่งนะ แปดสิบเก้าบาทรวมส่ง แต่การแพ็คสินค้าของเขา ไม่ได้มี air bubble มีอะไรแพ็คให้เนาะ ก็เอากล่องใส่มา จริงๆไม่น่าจะมีผลอะไรหรอก เพราะว่ามัน พอดีกับกล่องเป๊ะเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง และก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ เพื่อจะนำสิ่งดีๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมรับฟัง ดูกันเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ